ถ้าเราอยู่ในวงไพ่แต่เราไม่ได้เล่นจะมีความผิดไหมเคะที่ราต้องพิจารณาตามสถานการณ์ก่อนน,น,นะคะว่าถ้าเราไปนั่งอยู่ในบ้านที่เขาเปิดเป็นบ่อนสมมุติบอกว่าไม่ได้เล่นนะไม่ได้ลงตังค์นะแต่ไปช่วยเขาลุ้นไพ่อย่างเงี้ยหรือไปช่วยถือให้อย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับมีส่วนร่วมไปโดยปริยายก็อาจจะถูกสันนิษฐานโดยข้อแห่งกฎหมายว่าเราเป็นผู้ร่วมกันกระทําความผิดอยู่ดี อีกคนหนึ่งนะเพคะอันนี้เขียนว่าอะไรนะเพคะสามี้ายาแต่ภรรยาไม่รู้เรื่องแต่โดนจับมาเป็นคู่คดีกันทําไมภรรยาต้องโดนจําคุกปัญหาลักษณะนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยแล้วก็ได้ยินอยู่เป็นประจําในคดีโดยเฉพาะคดียาเสพติดจริงๆแล้วคดียาเสพติดเป็นคดีที่มีโทษร้ายแรงอย่างคยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นว่าสามีขับรถไป <Yeah. S 2> ส่งยาภรรยาติดรถไปด้วยแต่มีส่งไปไปส่งยาภรรยาก็ไม่ได้อะไรมากมายช่วยรับเงินทอนมาใส่กระเป๋าจางกฎหมายสันนษฐานว่ามีส่วนร่วมในการกระทําผิดแล้วถึงจะต้องรับผิดเท่าตัวการนั่นก็เป็นเหตุเหตุหนึ่ง <Yeah. S 2> ก็ถึงอยากเตือนว่าในกรณีของยาเสพติดอย่าพยายามไปยุ่งเกี่ยวเลยดีกว่าหรือพยายามไปอยู่ใกล้ๆเพราะว่า <Yeah. S 2> บางครั้งถึงแม้เราไม่ได้เป็นตัวกลางโดยตัวการโดยตรงแต่ว่ามีส่วนร่วมหรือรู้เห็นแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็จะทําให้เรา ต้องรับโทษไปด้วย